อันนี้คือบ้านอย่างครับครูปุ้ยครับ
อันนี้เป็นบ้านเมืองปอนค่ะ ที่นี่นะคะบ้านเมืองปอน
ครับ
ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า
เป็นในอดีตเมืองปอนนี่คือ เป็นเมืองอย่างไรนี่
เปิ้นว่าเป็นเมืองแห่งพร คำว่าปอน
ครับ
กับพรเนี่ยค่ะ
อ๋อ เป็นพร
เจ้า
อ๋อกำปั่นปอนเนี่ยเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ค่ะ เป็นเมืองแห่งพร เป็นเมืองที่มีแต่ความสุข
ครับ
เนี่ยค่ะ เป็นเมืองเงียบๆ นิ่งๆ
อ
ค่ะ จืนถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังยังยังเป็นจะอั้นอยู่
ม ยังเป็นจะอันอยู่วิถีพี่น้องที่นี่ก็เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่จะเป็นชุมชนไทยไทยใหญ่หมดเลยครับ
อ่า ส่วนมากค่ะ ส่วนมากจะเป็นไทยใหญ่ มีคนเมืองเล็กน้อยที่ที่อพยพมาจากแม่แจ่มนะเจ้า
อ๋อ ครับ
เจ้ามีคนเมืองแล้วก็มีกะเหรี่ยง จะมีสามหมู่บ้านกะเหรี่ยงนี่จะอยู่ทางบนดอยอะค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนมากคือไทยใหญ่
ครับ เปิ้งอะเนาะ งามเลย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครูปุ้ยงามขออนุญาตชม
<chuckles>
<laughs> แล้วที่ผมมาวันนี้ผมมีคนบอกผมมาเนอะ
เจ้า
คือมาแอวเมืองปอน เมืองปอน
แม่นค่ะ เปิ้นบอกว่าถ้า อันนี้เราบ่ได้อันหยังนะคะ เปิ้นบอกว่าอ่าเบื่อเมืองปายมานอนเมืองปอนเนี่ยค่ะเจ้า <chuckles>
ครับ อืม ต้องอย่างอันเนาะ
เจ้า
<laughs> ถ้าเบื่อเมืองปลายมานอนเมืองปอน
เจ้า
เมืองปอนเนี่ย
นอนนอนเมืองปอนหนึ่งปีอายุยืนเจ็ดเอ่อหนึ่งหนึ่งคืนอายุยืนเจ็ดปี
ปัดจ้า อีถ้าผมนอนเจ็ดคืนผมก็นอนยืน
เจ้า ค่ะ
<laughs> อีถ้าอยากอายุยืนเป็นร้อยๆก็ต้องนอนบวกไปเลยเนาะ
เจ้า <chuckles>
อ๋อ คำขวัญนี่ใครเป็นคนขึ้นนี่
ครูปุ้ยค่ะ
<laughs> ครูปุ้ยอยู่นี่เองครับ ผมก็ว่าผมเคยได้ยินหันละ นอนเมืองปอน อายุหนึ่งคืน อายุต่อครับ
เจ้า
อายุยืนเจ็ด
เจ็ดปีค่ะ
ปี อ๋อ เป็นคนคิดอยู่ที่นี่เองรู้ความลับแตกแล้วเนอะ
<chuckles> เจ้า
แล้วครูปุ้ยมีอย่างโชว์ผมเห็นว่าบ้านเก่าอีกอะ
เอ่อเมืองปอนนะคะก็จะมีบ้านบ้านไตค่ะที่เหลือหลังเดียวในแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้นะคะบ่บ่ต้องใช้คำว่าว่าได้คือเหลือหลังเดียวที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ครับ ครับ เฮือนหลังนี้นะ
เจ้าบ้านหลังนี้ค่ะ
บะมีไหนแล้วเนาะ
บ่มีอะไรแล้วค่ะ
วัสดุทุกอย่างสมัย
ทุกอย่างเป็นสมัยแต่ก่อนหมดเจ้า
อ๋อมันขนาดนั้นเลยกะ
ค่ะ เจ้า
จะอี้ต้องปาฮื้อปลาผมไปพอเนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะป่ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับสวัสดีครับ อืม อู้หลังนี้เนาะผมเห็นรูปมาแล้วนะ แต่วันนี้ผมได้เห็นบ้านเฮือนหลังแต่เลยเนาะ
เจ้า
ที่นี่ภาษาไทยใหญ่เป็นห้องเฮือนก็ว่าอย่าง
เฮิน
เฮิน
ออกเสียงเฮินค่ะค่ะ
เฮินเพราะนั้นต่อแต่นี้ไปขอให้ครูปุยอู้แบบไทยใหญ่
อ๋อได้ค่ะ
เนาะ
ได้ได้
อืมอันนี้เฮินเนาะ
เฮินค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นโฮมสเตย์อีกอ่ะ
เมื่อเร็วในเฮาเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์อ๋อ
กะได้กี่ปีละ
เฮ็ดมาตึงหมดอ่าตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
ครับสี่เจ็ด
เจ้า
โอ้โหตอนนั้นก็ไม่ได้ว่างเลย
อ่ามามาเกยวางเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาตะเสอ๋อ
อ๋อ ส่วนมากเป็น
ส่วนมากจะเป็นฝรั่งเป็นทัวร์ตั้งแต่เฮาเจอโควิดเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เงียบกว่า
แล้วคิดโหแต่ไร
โหละสี่ร้อยห้าสิบต่อก้อต่อคืน
ก็นี่ต่อคน
ค่ะ
อ๋อ
ฟรีอาหารสองมื้อเป็นฟรีอาหารสองตาเป็นอาหารไต้อ๋อ
อ่ะ อ๋ออาหารไตเนาะประเภทไอ้อย่างห้องอาหารไตนี่
เป็นน้ำพริกผักเขียว เป็นอูบน้ำพริกอูบน้ำพริกนอกเป็นอาหารใต้ๆที่เปิ้นต้อนกินน่ะเนาะ
อ๋อที่บ่เคยกินที่ไหนเนาะ
ค่ะ
ต้องมาลองที่นี่
เจ้า
ละเฮินเฮินหลังนี่เดี๋ยวมันลบแดดน้อยเนาะเดี๋ยวครูอินดูครูปุ้ย <laughs> ผมอินดูครูปุ้ย <laughs> มาพอมุมนี้ก่อนครูปุ้ยอยู่ท่านี้เนอะเออครูปุ้ยครับละเฮินหลังนี้นี่คนที่แปลงคนแรกนี่เป็นไผอ่ะ
อ่าจะเป็นหม่อนค่ะ
มอนจื่อมอนหนึ่งครับ
หม่อน อ่าป้อหม่อน <laughs> เดี๋ยวนะป้อแม่ป้อเท่าจือหังก็ตีเฮ็ดโทษหลังในนะเอ้สมัยฮั่นจองนันตาก่อนหน้าฮั่นแล้วนี่เอ่อจะเป็นนายจองนันตาเติกอองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จองนันตา
จองนันตาเติกอองค่ะ
จองนันตะเติกอ่อนอ่องอ๋ออ่อง
เจ้าอองเติกออง
อ๋อเป็นคนแปลงนี่
อ่า เจ้าเป็นคนแปลง
แล้วมันหลังจากนั้นมาถึงรุ่นปุ้ยปุ้ยรุ่นที่เท่าไรละ
จะเป็นรุ่นที่จะเป็นรุ่นที่สี่แล้วค่ะ
รุ่นที่สี่ฮะลืมไปลืมไปลืมอู้แบบไตกะ
อ๋อ อ๋อแต่เป็นรุ่นตีสี่อะอ๋อต
<laughs> อ๋อี
ตีฮักษาเฮิรนหลังในนะอ๋อ
ครับอ๋อนี่นะเพราะนั้นอายุได้กี่ปีละฮะ
ร้อยเฮาคร่าวๆไว้นะคะประมาณร้อยสามสิบกว่าปี
ครับ ปอโทผมเกิดเกิดหลาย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 ลบหลายตลบแล้วเนาะ <laughs> อ๋อร้อยประมาณเกิดรอดเกินร้อยสามสิบฝ่ายเนาะ
เจ้า เจ้าค่ะ
แล้วหลังคาก็เป็นมุ้งตองตึงเนี่ยกะครับ
หลังคาแต่เป็นเบาตองตึ้งตึ้งหมดอ๋อ
อ
มันแต่เป็นเฮิรนไตมีสองสองเนี่ยมันค่อนข้างจะจะกว้าง
ืม ครับ
จะยาว
ฮะ
เตาทุนเนี่ยจะสูงพ่อกูอันกูปอไว้มันจะเล่งโบกควายอยู่เตาเนี่ยค่ะ
เมื่อก่อนเล่งโบควาย
ค่ะ
อ๋อตัดปื้นนี่นะ
เฮิรนเฮิรนในจะเป็นเอ่อเฮิรนก้าขาย
อ๋อ
ก้าขายกับตังพม่า
อืม
ตังตังตังตก
ครับ
ซื้อของมาเป็นการแลกเปลี่ยนตั้งก็แต่มีเอ่อลูกเลี้ยงหนำ
อืม
มีโบมีควายหนำค่ะ
อืม
เจ้า ใต้นี้จะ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 ผูกโบผูกควาย
เอาอยู่ใต้นี่นะ
ค่ะค่ะถึงเวลามาก็เอาของตั้งตั้งเมืองปอนกว่าขายตั้งเมืองตั้งตกเอาของเมืองตั้งตกเป็นปลาแห้งเป็นปลาเอ่อ
เออ
ของทะเลเป็นนะหางที่เป็นบ้านเปิ้นน่ะเจ้าเอามาขายตั้งในเป็นกะปิน้ำปลาเป็นหางตั้งเมืองตั้งมีเป็นผ้าซิ่น เป็นทางไหนเอามาขายตั้งในแลกเปลี่ยนกัน
อืม อืม แหละ
ผ่านกว่าตั้ง อ่าผ้าตูเมืองตั้งต่อแพอ๋อ
อ๋อผ่านเส้นต่อแป
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าเวลาเดินทางเป็นเลินๆเนาะ
เป็นเดินเดินเลย
อ๋อ
ปอดโทษเตียวเนาะ
ไปอ๋ออ๋อ
แต่ก็ไปกำก็ขายได้เป็นปลาเลี่ยงได้เงินซื้อของมา
อ๋อ เฮือนหลังในกูเปาเปิ้นเป็นปอเล่ง
ปลาเล่ง
อ๋อ แต่มีสามหลังเอาจะเป็นปอเล่งแต่มีเฮือนหลังในจะเป็นเฮือนแฝด
<laughs> ครับ
เฮือนหลังในแล้วก็เฮือนหลังใน
อ๋อ
หลังในก็หึงอ๋อ
ครับ แล้วเฮือนหลังนี้เหรอ
หลังนี้กับ
ปลาเล่ง
เป็นปอเล่งอ๋อ
อ๋อ
แต่เมื่อเร็วเนี่ย อืมเจ้าแล้วเนาะ
<laughs> เป็นการหลังเดียวในแม่ฮ่องสอนแล้วเนาะ เอาละโอนักปลาผมโคปุ้ยปลาผมไปขึ้นบนบ้านตั้งแต่ตีนคันไดเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ เจ้าอ๋อตรงบนบ้านบ่ได้เก็บ
อ๋อนี่ ผมจะถามตีนคันไดรวมถึงตัดเนี่ยเป็นห้องว่าอย่างนี้ โฮ่โฮ่ก่อน้
โฮ
โฮ่ก็แม่นั้นเก่า
โฮ่เก่าโฮ่ได้เปลี่ยนลายปอกอะอ๋อ
อ๋อเปลี่ยนหลายเตื้อละ
อ๋อ ถ้าโฮ่แต้ๆได้แต่เป็น
แล้วอันนี้
ยังตั้งข้างค่ะ
อ๋อเป็นห้วนโฮ่ไม้ไม้ไผ่เนาะ
อ๋อ ถ้าโฮ่แต้ๆนะเจ้า
อ๋อ ครับ อันนี้ขไดขึ้นมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่โอ้โห หาวมาได้อยู่ว่าเขาเป็นไม้เป็นต้น
<laughs> อันนี้เปลี่ยนอ๋อในแต่เปลี่ยนเปิ้นนะ
อ๋อ เอาละครับ
ถ้าแต่คืนก็ต้องล้างมือล้างเท้า
อ๋อ
ล้างตีนอ๋อ
อ๋อแต่นี่ครับ
นี่น้ำเนี่ย เจ้า
จะต้องล้างมือล้างตีนก่อน
อ๋อล้างมือล้างตีน
ล้างมืออ่านี่ขอบคุณครับโอ้เย็นดีเฮ้ย
อันนี้ในเป็นหม้อเก่าอ๋อ
นี่นะ
อ๋อ
กี่ปีแล้วครับ
ถ้าไทยหลายสิบปีอะจ้ะ
เด็ด
<laughs>
ฝรั่งมาถามซื่อนี่นะ
อืมคายอ๋อ โอ้บ้านฮกเลยอ่ะ
โอ้ขึ้นมาตั้งนี่เป็นห้องว่าอย่าง
ไม่
ตั้งนอกเติน
เติน
เตินเตินเฮ่เนาะ
เตินเนี่ย
อันนี้เติน
แขกแต่นอนที่เตินเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เข้าไหมเข้ามาปุ๊บ ผมรู้สึกว่ามันเย็นอ่ะครูตุ้ยครู
เย็นเจ้า
ครูปุ้ยครับ
ค่ะ
มันรู้สึกเย็นเนาะ
เย็นค่ะเพราะว่า อู้ไตกับว่าอุ้ม <laughs> คือเบาตองตึงในมันตึงกัดเนาะ
อู้ไตก็ได้ครับ อ๋อมันตึงอย่างนี้เนาะ
ค่ะ เจ้า มันแต่เนี่ยค่ะมันอะไรเปลี่ยนปีนี้จะต้องเปลี่ยนจะเปลี่ยนประมาณเดือนมีนาเนี่ยอ๋อ
ครับ จะต้องเปลี่ยนมีนาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ถึงคราวเปลี่ยน
ถ้าสี่ค่ะถึงข้าวเปลี่ยนถึงข้าวเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อ
จะต้องเจ้าเบาตองอยู่ตึงหมดฝั่งในในเจ็ดร้อยฝั่งในประมาณพันห้าแค่ฝั่งในนะคะ
ครับ
พันห้าบวกเจ็ดร้อยก็ประมาณ songpan ห้า
สองพันห้าคูณอันกี่บาท
ค่ะ อันละแปดถึงเก้าบาท
อันละแปดถึงเก้าบาท โอ้โห
เจ้า เมื่อเร็วในต้องจางหมดค่ะพ่อกูปอกในเปิ้นเตเปิ้นเตเหมือนกันกูเฮิรนนะเจ้า
ครับ
เปิ้นเตเหมือนการเอามือกันน่ะ
เมื่อก่อน
วันในเฮิรนฉันปูดหลังคาน่ะมาผูเฮิรนเทิมเขาก็จวยกันเปลี่ยนกันเหมือนกันเกี่ยวข้าวอ่ะอ่าเอามือกันเนี่ย
อืม อ๋อ เอามือเอาแขกกัน
เจ้าแต่แต่ประเดี๋ยวนี้มันเหลือหลังเดียว
ครับ
พอมันเหลือหลังเร็วปุ๊บเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องจ้างกูเสกูอย่างทั้งค่าแรงอ่าค่าใบตองค่าตอกอ่าค่าทุกอย่าง
อืม
เจ้าเพราะฉะนั้นจะต้องมีเงินสแปร์ไว้สำหรับดูแลบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะในแต่ละปี
น่าจะหลายหมื่น
อ่าประมาณสามหมื่นในแต่ละปีค่ะ
อ๋อ ครับ แปลงกันเนาะ
<laughs> คือมันมันจะต้องมันจะต้องมีใจฮักอะเจ้า
ครับ
มีใจฮักตีเตอยากจะอนุรักษ์ไว้อยากจะดูแลเจ้าเพราะว่าถ้าจะดูแลคือมันยังคงสภาพเหมือนเดิมอีกนะคะ
ครับ
ยังสะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยเจ้า
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเฮาเฮามามีจิตใจตีแต่ดูแลจะในวัยปุ๊บเนี่ยเฮาก็เปลี่ยนเป็นหลังคาถาวรก่อนเลยมันก็จบ
อ
อืมื
ม
เฮาก็ต้องมากเรื่องมากราว
แม่นครับ
อ่าแต่ทีนี้นี่ก็คือเหมือนกับว่าไหนๆเราก็เดินเส้นทางนี้แล้วแล้วมันเหลือหลังเดียว
ครับ
อ่าก็เลยอ่ะคุยกับแม่
อืม
อ่ะดูแลต่อเนาะแม่น้อยช่วยกันเจ้าค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นสิ่งที่หนึ่งในแม่ฮ่องสอนเลย
<laughs> เจ้า
สุดยอดเลยครับ
<laughs>
แล้วมาอู้ถึงโตเฮิน
เจ้า
อันนี้จะปองเป็นเดิมๆจะอี
อันนี้ปองเดิมค่ะอันนี้ปองเดิมอันนี้เอาไว้ส่องดู
ส่องดูหนุ่ม
ส่องดูหนุ่มก่อน <laughs> ปุ้ยปะเคยส่องเนอะ
<laughs> พูดถึงสมัยก่อนอ่ะเปิ้นมีบ่าวมาจีบ
อันนี้ ใช่ไว้ส่องไว้ดูแขกดูขโมยอาใครมาเพราะว่าบ้านเฮามันมีอ่ามีวัวมีควาย
ขโมย อ๋อ ครับ
อ่ะมีแมงอย่างไรวัวควายเสียงดังนั่นนี่นู่นไว้ดูอ่ะอ่าไว้พอ
อ๋อ ไว้ดูไว้พอ ไว้พอไอ้เนาะ
อ่าค่ะตรงนี้เลื่อนได้ค่ะ
มี อ๋อ นี่เลื่อน เลื่อนได้
เจ้า
อันนี้เลื่อนได้
เจ้า
เลื่อนออก อ๋อ โอ้ คลาสสิกขนาด ดี แล้วทีนี้เป็นก็ห้องป่อง
ที่นี่ฮ่องกงเหมือนกันเนาะหู
กัน ฮะ
หู
หู อ๋อ หู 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 แล้วตังบนนี่เหรอ
ตังบน
เนี่ยตีเป็นหิ้งเนี่ย
เอ่อไว้รับลม
ไว้รับลม
ค่ะอันนี้ตรงนี้เอาจริงๆเนี่ย
แต่
ตรงนี้เป็นห้องครัว
ตอนนี้นะ
เจ้า ตรงนี้นะคะ เราสังเกตจากตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเขม่าไฟ
อ๋อ
ตรงเนี้ยเป็นห้องครัว
แต่เดิม
ค่ะ แต่เดิมเป็นห้องครัว
อ๋อ
ค่ะ เนี่ยเป็นเขม่าไฟหมดเลยค่ะ ตรงนี้
แล้วไตใหญ่ คำว่าห้องครัวคือ
อ่า อ่างก็ ส่องไพ่
ตองไผ่
ส่องไพ่
ส่องไผ่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นส่องไพ่
<laughs> โอ้เอ๊ะเป็นมันจะมีเป็นห้องว่ามีหอยเขม่าวควันนี่เนาะ
เจ้า
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนก็เป็นห้อง แต่แต่ได้รื้อฝาออก
รื้อออกค่ะ
หรือออกแล้ววันนั้นเต่าเห่าฮังโลกไอ้ต้องอยู่ต้นนี้นะ
อ่าอยู่แถวนี้หมดเลยค่ะ ห้องครัว
อ๋อ แล้วมาดูบนห้องนี่มันจะมีกี่ห้องอะครับครูปุ้ยครับ
มีหนึ่งห้องอะค่ะ
โอ้มี
อันนี้อันนี้เขาจะเรียกว่าซองใหญ่ละ
ครับ
พอขึ้นตรงฮานนี่ปุ๊บ
ครับ
อันนี้จะเป็นซองใหญ่ละ
อ๋อ
อันนี้ซองน้อย
ตอนนั้นสองน้อย
ค่ะ อันนี้จะเป็นซองใหญ่อ๋อ ซองใหญ่ในตึงหมด อันเนี้ยคือถ้าในหนึ่งปีนี้ไม่สามารถบ่บ่สามารถที่ได้เปลี่ยนหลังคาอะไรหนึ่งวันเนี่ยบ่สามารถที่เปลี่ยนหลังคาอะไรตึงหมด
ครับ
หนึ่งกลัวฝน สองมันไม่เสร็จ มันหมาเย่า
อ๋อ โอ้มันแบบ
ทันในทันทีค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะจะต้องเวียนกัน สมมุติว่าเอ่อปีไหนเปลี่ยนฝั่งใน ปีไหนเปลี่ยนฝั่งในก็จบแล้ว พยายามหือมาหึงครบเวียนกัน เปลี่ยนสลับกัน
อ๋อ
ค่ะ แค่เปลี่ยนแค่เป็นฝั่งเป็นฝั่งนี่ก็ประมาณสามหมื่นแล้วค่ะ ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดก็ประมาณหกหมื่น
โอ้โหต่อละข้าง
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นจะต้องเปลี่ยนไป
ก็คือซองใหญ่นี่ก็พันห้า
ครับ
ฝั่งนี่ก็พันห้าเนี่ย
ครับ โอ้
ต้องใช้เยอะ
มันต้องใจเยอะเนาะ
เจ้า
ครับครับ แล้วก็ถ้านี่เป็นห้องแล้วไผ่ตึงวันนี่ไผ่นอน
อัน อันนี้ป้อกับแม่นอนค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนละ
เนาะห้องนอนแล้วเนาะ
เจ้า
แขกบ่ฮื้อนอนในนี้
บ่ฮื้อนอนค่ะ
อืม
จะนอนนี่
นอนนี่แล้วฮะ
เรียงกันไป
อืมเลี้ยงกันไป
บ้านนี้จะฮับได้แปดคน
แปดคนสูงสุด
จะบ่รู้สึกอึดอัด เขาจะฮับแขกทีละกลุ่มค่ะ
ครับ
รับแขกทีละกลุ่ม จะไม่รับซ้ำกัน ใครจองก่อนได้ก่อน
ก็ถ้าสมมุติว่ามาสองคนกลุ่มหนึ่งแล้วแหมสองคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเองบ่รู้จักกันนี่ได้ก่อ
อ่า เขาต้องถามแขกค่ะ ถ้าแขกที่สะดวกใจที่จะอยู่ด้วยกันได้
อ๋อ
แต่ถ้าแขกที่บ่สะดวกใจที่จะอยู่ด้วยกันปุ๊บ เขาก็ฮับแค่แขก แต่ส่วนมากจะบ่ฮับซ้ำกัน
ครับ
สมมุติว่าถ้ามาแค่หนึ่งคนแล้วจองแล้ว
ครับ
แถมสองคนก็จัดลงบ้านอื่น
อ๋อ
ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็คือการบริหาร การบริหารจัดการเนี่ยก็คือว่า เอ่อ เขาก็เอาส่วนมากอะถ้าเปิ้นเห็นบ้านหลังนี้ก็คืออยากจะนอนบ้านหลังนี้นะคะ
แม่น
เขาก็เออฮับลงบ้านหลังนี้เพราะถ้าบ้านบ่ฮื้อในการบ้านหลังอื่นมีปัญหาอะทำอาหารมา
ครับ อื
เนี่ยค่ะ ทานอาหารบ้านนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
หรือ
ต่อ สรุป สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ต่อคน
ค่ะ ต่อคนต่อคืนค่ะ
ถ้าอยากมานอนนี่
เจ้า
นอนเตินบ่เฮินหลังนี่
เจ้า ค่ะ
ถามหน่อย อันนั้นเปิ้นอ่านว่าใดครูปุ้ย
โอ๊ย อันนั้นนี่บ่ฮู้นะคะ ต้องค้นกุเตื้อ
อันนี้เป็นกำไตใหญ่เนาะ
เจ้า เป็นภาษาไทยใหญ่ เด็กสมัยนี้ตั้งแต่ อุ๊ย ตั้งแต่รุ่นยายแล้วค่ะ ก็อ่านบ่ค่อยได้กันแล้วอะ
กะ มันแตกต่างก็คล้ายๆกับตัวเมืองแต่ว่าบ่เหมือน
บ่เหมือนค่ะ บ่เหมือน
ซะทีเดียวบ่เหมือนเลย
บ่เหมือนเจ้า
อืมแล้วนี่รูปนี้เป็นรูปไผ
อันนี้ อ๋อ อันนี้ป้อแม่ที่ของคุณตาที่จำตางจอมตอง
อ๋อ
อันนี้ครูบาผ้าลาย
อ๋อเปิ่นมานี่
บ่ใช่ค่ะ เปิ้นมาที่อื่น มาบ้านไทยบ่ฮู้ แต่เจ้ากอแก้วมาบ้านหลังนี้นะ
อ๋อเจ้าเก่ากอแก้วเคยมา
จ้ะ ไม่เหรอ โอ้อยู่ไหนล่ะ เจ้ากอแก้ว เปิ้นหันกับอีแม่นี่
อ๋อ
เฮ้ย แม่ไปไว้ไหนล่ะ
เอาแล้วมีมีการลักไปเลย
เออ
<laughs> อันนั้นเป็นหลองเข้า
อันนี้ค่ะหลองเข้า หลองเข้า หลองเข้าสองบ้านรวมกัน
อืมแล้วแล้วเฮือนหลังนั้นก็หลังเก่า
จะค่อน อ๋อบอค่ะ ไม่บ้านปุ้ยเอง <laughs> ทำบ้านในสวน
อ๋อปุ้ยเอง อ๋อ
ค่ะ
เออดีเนาะ
เจ้า
เออเอาเนี่ยนี่ถ้า คือถ้าอยากมาแอ่วก็มาแอ่วได้
เจ้า
ถ้าอยากจะมาพักมาอยู่ที่เฮือนเฮือนหลังนี้
ค่ะ
ก็มาได้
หรือว่าแค่อยากจะมาทานข้าวก็ได้
มาทานข้าวทานข้าวนี่คิดอะไร
ทานข้าวนี่หัวสองร้อยค่ะ
หัวสองร้อยมีอาหารแบบไทยใหญ่
อาหารไทยใหญ่มีอาจจะเสริมอาหารไทยนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ มีขนมไทยใหญ่ฮื้อค่ะ
มาทานข้าวนี่เหมือนมากินข้าวนี่หมายความว่าตอนมื้อไหน
ค่ะ ต่อมื้อค่ะ
ทุก หมายความว่ามื้อไหน
ค่ะ
มื้อเมื่อตอน
มื้อ มื้อตอนสะดวกทุกมื้อค่ะ
แล้วแต่
แต่ต้องโทรมาก่อน เราจะเตรียมไว้ให้
โทรมาจากที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อย่างครับ
ค่ะศูนย์แปดศูนย์ค่ะ สี่สามหนึ่งเจ็ดห้าห้าค่ะ
แฮมรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์ สี่สามหนึ่งเจ็ดห้าห้า เจ้า
โทรมาหาครูปุ้ย
ค่ะ
ครูปุ้ยจะประสานงานหมดเนาะ
ค่ะ จะประสานงานให้ จะดูแลให้ค่ะ
อ๋อ เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมเฮินดีเหลือหลังสุดท้ายของแม่ฮ่องสอนที่เป็นเฮือนไตใหญ่แต่แต่สมบูรณ์แบบที่บ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเนาะตองก็ตองมุงด้วยตองตึงกันแล้ว ทุกอย่างเป็นแบบของดั้งเดิม เสานี่ก็ดั้งเดิมอายุร้อยกว่าปีนะ
เจ้า เสานี่นะคะ จะเป็นสังเกตเลยว่าเสานี่เป็นเสาแปดเหลี่ยมทั้งหมด เป็นเสาเป็นต้นไม้ต้นเดียว
อ๋อ ครับ
ขึ้นสูงถึงปูนนะคะ
อืม
ดูเสานี่ดีกว่า
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ถึงบนปุ้นเลย
ครับ
ต้นเดียวค่ะ บ่มีการต่อ
ครับ
อ่า เหล็กสักเล่มบ่มี
บ่มีเลย
เจ้า แล้วก็เป็นเสาแปดเหลี่ยมเปิ้นอีแม่ชอบบอกว่ากุเตือนเนี่ยเปิ้นฮื้อดูว่าผู้จายขี้ค้านหรือว่าขยันเพราะเปิ้นใจอ่าอะหยังก่อ
อ๋อ มีด
บ่บ่อะหยังก่อค่ะ
มุย
มุยแม่นก่อค่ะ
มุย
ที่เปิ้นหั่นน่ะเปิ้นบ่ได้ใจมีดใจเครื่องหรอก
อ๋อสมัยก่อนเพิ่นจะใช้มุยในการถักคือมันเป็น
อ่า อ่า เจ้ามาดูว่าเอ๊ะมันมันเรียบก่อมันหยังก่อเนี่ยผู้จายฮื้อเลือกดูจากนี่การทำเสาไม้นี่
อ๋อ ครับ ถ้าเฮือนในเหลี่ยมนี่เนาะ
<laughs> เจ้า
เปิดฮ้องว่าเรียบ
เรียบ
เอาคนนั้นเลยนะ
อ่าเจ้า <laughs>
<laughs> อ๋อ
มันจะเป็นไม้แดงค่ะมันจะทนเจ้าไม้แดงจะทน
ครับ แล้วปกติในหมู่บ้าน เอ่อ เมืองปอนนี่มีโฮมสเตย์กี่หลังครับ
มีทั้งหมดสิบกว่าหลังค่ะ
สิบกว่าหลัง
ค่ะอ่าที่ที่ทำประจำโดยกันนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดหลังสิบกว่าหลังนี่เราบวกเรื่องของไกด์ของไกด์แล้วก็เป็นปราชญ์เข้าไปด้วย
อืม
ค่ะ
มีก้าทั้งอย่างหั้นดูแลอยู่ในหั้น
เจ้า
อ๋อ ก็จะได้โทรมาติดต่อคุณปุ้ยกันแล้วกัน ครูปุ้ยกันแล้วกันเนาะ
เจ้าค่ะ
ถึงจะจัดการประสานงานให้ แต่แน่นอนอยากกินข้าวอย่าพักต้องเฮินหลังนี้
เจ้า
เฮินของครูปุ้ย
<laughs>
<laughs> มีอย่างฝากถึงแฟนคลับของกะครับ
อ่า
อู่ไต้สองภาษา หนึ่งไต้ก่อน
เจ้าอยากจะขอฝากเฮินไตหลังในนะอ๋อตีเหลือหลังสุดท้ายนะเมืองปอนเจ้าฝากอ่าฮือมาเหล่มาชิมมาชอบมามาชมนะเจ้าหลังเฮินไตเหลือหลังสุดท้ายตีสมบูรณ์ตีสุดเอาค่ะ
ต่อไปเป็นภาษากำเมือง
ค่ะอยากจะขอฝากนะเจ้าบ้านไทยใหญ่โบราณหลังนี้นะคะอ่าถ้าใครที่อ่าบ่ฮู้ว่าจะไปแอวไหนนะเจ้าขอฝากนะคะอ่าประเพณีโบราณไทยใหญ่นะเจ้าที่เมืองปอนยังมีฮื้อพอยังมีฮื้อฮื้อศึกษาค้นคว้านะคะมีนักปราชญ์มีปราชญ์ปราชญ์ชุมชนบอกว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าอาหารอะไรอย่างเงี้ยเจ้าขอฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับ ลืมถามไป ถ้ามีแขกมาพักเนี่ยครูปุ้ยปาไปเอี่ยวในหมู่บ้านได้กันนั้น
อ่าได้ค่ะแล้วเขาจะมีไกด์ฮื้อตัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อ มีไกด์ฮือโตเหมือนกันเนี่ยเนาะ เอาละครับ วันนี้แล้วแจ้ง แล้วแจ้งใจละ ได้มาละ ได้มาเฮิร์นหลังนี้แล้วเนาะ
<laughs> เจ้า
อ๋อ ขอบคุณครูปุ้ยนักนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะไปพอเป็นขายโคป่ะ นี่ราคาต่องตึง โฮมสเตย์ป้าคำหลู่บ้านโบราณร้อยปี บ้านเมืองปอน สวัสดีครับอีแม่ทุกคน วันนี้ผมไม่ได้เอาสตางค์มาโตยให้จะขอกินได้ก็ครับ เล่งเข้าสักมือผมได้ก็ครับ
ได้เจ้า กินยังเจ้า
<laughs> แล้วแต่ความเมตตาจากอีแม่เขาจะเล่งผมนะครับ
กินเลยอยากกินอะไร
อ๋อ <laughs> เล่งเลยบอกครับแม่ โอ้
เจ้ากินเลยเจ้า
อันนี้เป็นโคขาย
ขาย
อันนี้
ฟองก็มี
โทดินลายอยู่นี่ ลายเสือแปลงจากที่ไหนนี่แม่ อ๋อบ้านนี้ปลูก ถุงกี่บาทแม่ หกสิบ อ่าเอาหนึ่งถุงแล้วเนาะ เดี๋ยวไปคิดตังค์จากคนปุ่นเนอะ ผมเป็นคนยิบไปคิดตังค์จากคนนี่เนอะ
นี่เอาข่างปองก็มีนี่
นี่เก็บมาคนเดียวกะ
ไล่แม่ขายอย่าง
สิบบาทเจ้าขายข่างปอง
นี่นะ
ใส่เล็บคุดตัวอันได้ใส่
เดี๋ยว เปิ้นห้องมาอย่างนี้แม่
อันหมัก ข่างปอง
เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวขอติดไม้แป๊บ
เจ้า
โอ้ก็ซื้อละ สมได้สัมภาษณ์คนเดียวตัวเดิม
ถ้าคนไตเปิ้นก็ว่าข่างปอง
อันนี้เปิ้นของกินนี่เปิ้นห้องว่าข่าง
ข่างปองเจ้า
ข่างปอง
เจ้าถ้าคนอันนี้ก็มันละอันมะละกอทอด
มะละกอทอดนี่เนาะอ๋อ
อันนี้ก็ใส่เล็บคุดตัว
ครับ อ๋อ นี่เนาะ
ถ้าใส่เล็บคุดมันก็จะหอม
ครับใส่เล็บคุดก็จะหอม
เจ้า
แม่ขายจะได้นี่ข่างปองนี่
สิบบาทเจ้า
ถุงสิบบาทเอาสองถุงเนาะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
และนี่คืออย่างนี้แม่นี่
กรอบตัวหนานี่ หวานแล้วกรอบตัว
ครับ
อันที่ห้อยนี่อย่างนะแม่
อันหนังหมูเจ้า
หนังหมู
หนังหมูทอด ถุงซาวบาทเจ้า
อ๋อ
สี่สิบเนาะเจ้า
ผมเหมือนคิดได้ด้วยก้า
คะ
นี่นี่
เดี๋ยวกันกับคนเจ้าด้วยกัน
คนละเจ้าคิดนี่ตัวคิดเลยโดยคนตัว
คนละเจ้าเจ้า
คนละเจ้าคนละเจ้า
เจ้า
เจ้า นี่นะแม่เนาะอันอย่างก็ท้องว่าอย่างนะแม่
อันนี้ข่างปองเจ้า
ข่างปอง
ข่างปองถ้าคน
ข่างปอง
เปิ้นมาห้องว่าข่างปอง
ข่างปอง
อันนี้ก็
มันทำมาจากเนี่ยอ๋อ
มะละกอทอด
อ๋อ
ขนาดผักซางคอทอด เครื่องอันอย่างเรียบร้อย
ครับ
กินได้เลย
นี่นี่สนใจมาน้อยนี่แม่นี่
มาน้อยเซาบาทเจ้า
ปลูกคนเดียวค่ะแม่
เจ้า
น้ำมันน้อย
เจ้านี่สิบบาทเจ้า
เอามาน้อย
อะไร
น้อยไปค่ะ
อันใดหนุ่ม
ที่นี่ก็ห้องมันน้อยเหมือนกัน
เจ้า อันบวบก็ได้ อันนี้ก็ห้องมันน้อย
อ๋อมันน้อย
บ้านน้องกับมันน้อย
ครับ
อันนี้ก็อันนี้ตัวตัวกันนี่แค่
อันนี้คนเดียว อันนี้คนเดียวมัน อันนี้ห้าบาท อันนี้เป็นสิบบาท
อื
นี่ได้หนึ่งอีกว่ะนี่บอกแม่
เลือกอะไรทางด้านเนี่ย
เลือกเอาเลยเจ้า
อ๋อต้องปลูกประเดี๋ยวมันตัวตัวอย่างเอี้ยนะ
เลือก เจ้า
อืม
เจ้า
อันนี้หนุ่มหน่อยก็ไอ้น้องนี่
เจ้าอ่ะอันนี้แม่เนาะ
เจ้า
<laughs> เอ๊ะจ้าพอดีต้องได้ทอน
แล้วนี่เหรอ
ถั่วดิน
อ่าพอดีโอ้นี่เหรอ
ถั่วดิน ถั่วดินและเสือเออนี่ในซื้อนี่อัน
ดินลาย
ฮะอันนี้จะได้นะแม่
ดินหกสิบ
หกสิบ
หกสิบป่ะน่ะ
สิบอ่ะไม่ชอบไม่กลัวแล้ว
นะ อืม อันนี้บะหมี่กันแม่
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยโคละ
นี่นี่คั่วไงเราจะเอาดิบไปแต่งข้าวต้มข้าวต้มมี
อันนี้
อืมบ่มีละ
เจ้ามันเอาไปขึ้นไปตะเหนียนเนี่ย
บะหมี่ก็ เออเจ้ามันไปแล้ว
เจ้ามันไปขายอะไรเหนียน
มันมีถุงยาวๆอ่ะเจ้ายก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องตามไปก็ได้ไหม
ยกไปได้ก่อน กำไป
จ้ะ เออ
เอาครับอันนี้เป็นขายอย่างนี้ครับนี่
อันนี้หอมหน่อย
เจ้าอันนี้หกสิบเจ้า
อ๋อจ้ะจ้ะ
อ๋อโฮมโฮมเมด ขนม
อยู่ที่ไหนเจ้า
อ๋อ
อยู่เชียงใหม่เจ้า
อันนี้ร้านเบเกอรี่คาเฟ่ กาแฟตัวหอมหอม นี่คือเป็นคานกัน นี่คือบรรยากาศของบ้านเมืองปอนเมืองปอน อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เฮือนหลังนี้ก็ทรงแบบบักเก่า แม่ละเฮือนหลังนี้ก็แบบบักเก่าอ่ะ เฮือนหลังนี้ เฮือนหลังนี้เก่าก็
อายุเท่าไรแล้วน่ะ
เก่าเก่ามาเก่าบ้านหลังนี้เจ้า
อ๋อแต่เก่าแต่บักเก่าหลังนี้เนาะ นี่นะ โอ้ไงดีขนาด
ค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
เจ้า
น่าใส่ถุงซื้อปัญญาเลยเนาะ
เอาเป็นอย่างจ้าแม่ โอ้ผักกาดก็มี
อ๋อมันได้มานอนโฮมสเตย์
ครับไม่ได้นอน
เจ้า
ถึงไม่เอว
เอาละครับขอบคุณแม่นักๆครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า
เลยไม่ได้เร่งผมสักกำ
มาได้เร่ง
โอ้ป้าเหมาของเตรียม
<laughs> พอดีมีคนมาจ่ายให้ก่อน
บอก
มีคนจ่ายอ่ะ
ก็ต้องไป
ถ้ามีคนมาโตยนี่ให้จะได้ขอแม่เร่งผมแน่นี่
กิโล
<laughs> ครับ
อันน่ะกะแม่